ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ครับ ตาเบนจะพามา เอาลอบขึ้นครับผม
Okay.
วิธีหากินแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ปลาไหมครับผมตอนนี้มีคลองน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยว มีคลองน้ำครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะได้ปลาอะไรครับผม ครับเดี๋ยวพามาดูลอบครับผม โอ้ได้ปลาครับผมนี่ ปลาอะไรนี่
ตัวเล็ก
<laughs> ปลาตัวเล็กครับโอ้ นะครับผม ไม่ได้เลย แล้วดูอีกอันหนึ่งครับ ครับใส่ไว้ครับเผื่อจะมี ปลาเข้ามาครับ เอาตัวอะไรครับน่ะ อุ้ยปลาอะไรครับ เอา ปลาคือมีขาครับผม อุ้ย ตัวอะไรครับนี่ อุ้ย ไม่มีปลาครับคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรนี่ ตัวเหี้ยเข้ารอบครับ <laughs> ตัวเหี้ยมันเข้าไปกินปลามาแล้วครับผม
จะปล่อยแล้วครับทีนี้
โอ้ตัวเหี้ยเข้ารอบครับผม นะคุณผู้ชม เข้าไปกินปลาหมดเลยครับ
ปล่อยแล้วทีนี้จะปล่อยแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เลยครับผม ปลาสี่ขาครับผม ปลามีขานะครับ โอ้
ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยนะทีนี้
ปลา
ปล่อยเลยนะ
ไม่ปล่อยครับผมกินไม่ได้ครับ โอ้ปล่อยแล้วครับ ไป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 
ไปไปไป
โอ้ ปลาสี่ขาครับผม
โอ้ตัวใหญ่วะ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ปลาอะไรเนาะบัดนี้ ไม่ได้ปลากินซ้ำ
เดี๋ยวมาเคยเห็นคือกัน ไปชัดๆไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
จ้ะ ตรงไง
ครับ สรุปก็ ไม่ได้นะครับปลา วันนี้เราได้ ปลาอย่างอื่นแทน
ปล่อยลงน้ำแล้ว ปล่อยลงน้ำแล้วสัตว์ประหลาด
ไปแล้วครับตัวเหี้ยครับ เขาเรียกอะไรนะคุณผู้ชม ตัวเงินตัวทองป่ะ ครับผม
ตัวเหี้ยเว้ย
ก็
ไปซะละคุณล่ะเขาป้าเลยสิ
ไม่ได้กินครับวันนี้ปลาครับ
เพิ่นอยากเห็น
<laughs>
ไปแล้วครับหมุนครับมุดไปแล้ว
เขาเอิ้นแล่นอยู่น้ำบ้านข่อยน้ำโคกนั่นที่อันนั้น
ต้องลาไปก่อนครับคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กดกระดิ่งให้ช่องตะเบนกินเที่ยวสร้างนะครับ สวัสดีครับ
บ่แม่นอันแบบเดียวกันนั่นบ่